มาดูถังฉีดโฟมกันนะครับ ช่วงเช้าวันนี้ครับ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ8นะครับ8 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เรามาดูที่โกดังกันเลยนะครับ นี่คือถังฉีดโฟมนะครับผมเอาไปทำแพลอยน้ำเอาไปทำกระชังปลานะครับ หลายๆคนนะฮะที่ยังไม่รู้นะครับว่าถังฉีดโฟมนั้นเอาไปทำอะไร พูดคุยกันถกเถียงกัน โอ้โห ในคลิปนะฮะมากมายเลยทีเดียวนะแต่หลายคนนะฮะก็ยังนะครับนะไม่รู้นะว่าถังมันทำอะไรได้บ้าง มันมีน้ำเหรอมันมีอะไรอยู่ในนั้นนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตทำการก่อนแชร์ก่อนนะฮะตอนนี้เราให้อยากให้ทุกคนนะได้รู้กันก่อน แชร์ก่อน ผมอยากให้ทุกคนนะแชร์ก่อน นี่ดูฮะดูถังฉีดโฟมตอนนี้นะครับผมนี่เห็นไหมฮะ แป๊บนึงนะนี่ อันนี้คือถังฉีดโฟมที่เอาไปทำแพลอยน้ำ นะครับ แล้วก็ทางปลาแล้วก็แพส่วนตัวแพสาธารณะแพเทคนะหรือการจนบุรีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะที่ทำกันตอนนี้นะครับ หลายคนนะครับยังไม่รู้นะครับว่าถังฉีดโฟมนะฮะใช้อะไรได้บ้าง มีการถกเถียงกันนึกว่าถังโฟมเนี่ยเอาไปใส่อะไรนะ น้ำเหรอไม่ใช่นะถังฉีดโฟมไม่ได้ไปใส่น้ำนะครับนะเราเอาไปอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูนี่ นี่ครับท่านผู้ชมครับเช็คเสียงเช็คเสียง นี่ฮะ นี่กิ้งมาแบบนี้เลย นะนี่ เห็นไหม นี่ครับ นี่คือถัง พลาสติก ความสูงนะฮะ1 เมตรนะฮะหรือว่าเขาเรียกว่าถัง200 ลิตรนะจุน้ำได้200 ลิตรแต่เราเอาน้ำออกทั้งหมดเลยเราเอาน้ำออกหมดเลยนะครับเพื่อที่ทำการฉีดโฟมที่อยู่เข้าไปนะครับถังใบนี้นะครับ ได้ทำการฉีดโฟมเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มีความหนานะครับมีความหนาของขอบนะอยู่ที่8 มิล ถังใบนี้เป็นถัง2ขอบทำไมถึง2ขอบเดี๋ยวเรามาฟังกันอันนี้1ขอบข้างล่างอีก1ขอบเป็น2ขอบและเอาไปทำไม2ขอบท่านผู้ชมที่เป็นช่างนะครับเขาก็จะทำการผูกเชือกนะทั้งหัวแล้วก็ทางท้ายไม่ให้เกิดการนะฮะ กระเด็นออกไม่ให้เกิดการนะครับ กิ้งออกไปนอกแผงนะครับเนี่ยมันก็จะไม่หลุดออกไปเขาเลยใช้2ขอบไปนะครับแต่ถ้าใช้ขอบเดียวก็เราจะใช้เหล็กครอบเลยครับนะใช้เหล็กครอบเลยโดยที่ไม่ต้องใช้เชือกนะฮะก็ประหยัดนะก็จะทำการประหยัดไปอีกด้วยนะแจ้งให้ทราบเลยหลายๆคนที่แบบว่าอยากจะได้ถังฉีดโฟมนี่คือนวัตกรรมใหม่และนี่คือสิ่งใหม่ที่ใครหลายๆคน ไม่รู้จักเกิดการถกเถียงครับตอนที่ยัดถังนะคลิปนะที่ทำการยัดถังเราทำการนะฮะ ให้ดูกันนะฮะและตอนนี้ดูกันทั้งหมด15 ล้านวิวแล้วครับท่านผู้ชมขอขอบคุณมากครับขอบคุณสุดเลยนะทั้งหมด15 ล้านวิวนี้ผมจะนะ ได้กำลังใจอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะมีทั้งอินโดนีเซียอังกฤษเยอรมันนะเมียนมาเขมรมาหมดเลยเวียดนามนะประเทศไทยก็เยอะนะพอสมควรที่เข้ามาดูกันมากมายเลยทีเดียว นะครับหมดข้อความสงสัยนะครับแล้วก็ถังเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าทำไมไม่เอาน้ำออกก่อน ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมดูดีๆ แล้วฟังดีๆมันคือถังฉีดโฟมครับมันไม่มีน้ำครับแล้วทำไมยัดไม่เอายัดจากข้างบนลงมานะไม่ยัดจากข้างบน แล้วก็ลงข้างล่างท่านผู้ชมครับฝั่งเหล็กมันเป็นเหล็กกอไนท์ และกอไนท์ขาวเกรด A ที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นของดีแล้วก็ความหนาแน่นไอ้ความหนาของเหล็กอ่ะ 1.5 เท่านั้นถ้าคุณลากจากข้างบนมันก็จะเกิดการฉีกขาดครับนะฮะเพราะนั้นแล้วเราจะทำความหนากว่านี้ไม่ได้นะเราต้องรับน้ำหนักให้กับถังให้กับตัว แพตัวฐานตัวของเขิงอะไรที่อยู่บนแพเนี่ยเราต้องใช้น้ำหนักเท่านั้นพอความหนาเท่านั้นพอนะครับเราจะเอาหนากว่านั้นไม่ได้เพราะนั้นแล้วลงไปในน้ำถามว่าเป็นคอนเทนต์ไหมอันนั้นส่วนหนึ่งที่ผมตีเข่าเขย่าศอกอะนะมันก็คือส่วนหนึ่งนะฟังเสียง นะฮะมันเกิดการที่รู้สึกว่าเฮ้ย มันกลายเป็นว่า คนดูเยอะมาก15 ล้านวิวไม่น้อยนะครับ นะแล้วยิ่งไปโอ้โหทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ด้วยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้นะแพร่กระจายในบริษัทธนบอมต้องขอขอบคุณนะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับนะที่เป็นกำลังใจและมาดูกันมาชมกันนะชาวต่างชาติก็มาดูเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมครับดูต่อนะครับ <coughs> ถังที่ทำการฉีดโฟมไปแล้วเนี่ยทำไมมันกิ้งไปอย่างนี้ อันนี้ถังที่ฉีดเต็ม